สวัสดีผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน6นะคะ ทุกวันขึ้น1ค่ำเดือน6ของทุกปีนะหมู่บ้านที่เจอาศัยอยู่ค่ะ จะมีงานทำบุญกลางบ้านที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้ว แล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมานะที่ทำคลิปบวชนาคนะก็จะเห็นนะคะว่านาคก่อนที่จะเข้าโบสถ์เนี่ยก็จะต้องมากราบสักการะนะ ศาลเจ้าพ่อแก้วก่อนนะเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านพะเนียดมาอย่างช้านานค่ะบรรยากาศวันนี้นะก็จะนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะในช่วงที่ประกอบพิธีเนี่ยก็จะมีฝนตกโปรยปลายลงมานะเบาๆนะคะแล้วก็หลังจากที่ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนก็หยุดนะคะ แล้ววันนี้มีการออกโรงทานด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่บ้านพะเนียดมีความสามัคคีนะแล้วก็อบอุ่นมากเลยนะคะได้ทั้งบุญแล้วก็ชาวบ้านก็อิ่มท้องไปด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมในคลิปได้เลยค่ะ บรรยากาศการสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้วค่ะ นายกพิชัยเชนชาญนะคะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ ตามภาพนะคะตอนนี้พิธีเริ่มขึ้นนะคะพอพิธีเริ่มขึ้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ แล้วก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาไม่มากนะคล้ายๆอารมณ์เทวดาประพรมน้ำมนต์ประมาณนั้นนะคะ ในภาพก็คือเฮียตีใหญ่นะคะ แล้วก็มี ญาติโยมมีน้องผาสุกนะคะ แล้วก็ คุณนายเตี้ยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศ การ ฟังสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะ คุณดำนะคะ คุณแม่เลี้ยงนะคะ คุณแม่เลี้ยงลำยองนะคะ ก็มาด้วยนะคะ มาประกอบอาหารนะทำโรงทานเลี้ยงนะแขกเรือนะที่มาร่วมงานนะคะ แล้วก็หลังจากที่สวดเจริญฟังพระ สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็มีอาหารให้รับประทานเป็นอาหารเย็นนะคะ ถือว่านะ คุณนายเตี้ยนะคะก็ มีน้ำจิตน้ำใจนะคะที่จะให้ชาวบ้านที่มาร่วมงานนะได้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ดาวเรืองนะก็ ทำอาหารนะมาเลี้ยงด้วยนะคะ ตามหัวคลิปนะที่เห็นนะคะ ผู้ใหญ่ดาวเรืองนะคะ และทีมงานค่ะ ชาวบ้านมากันเยอะพอสมควรนะคะ เยอะเลยนะชาวบ้านมาเยอะเลยนะคะ เจ๊ก็เก็บภาพนะเท่าที่เก็บได้นะคะ บรรยากาศการสวดเจริญญาติโยมมาฟังสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ จะมีการเลี้ยงพระเช้านะคะ ที่หน้าศาลเจ้าแก้วก็ขอเชิญนะคะญาติโยมที่เห็นคลิปนี้นะคะ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะที่ อยากที่จะมาร่วมงาน ทำบุญกลางบ้านนะคะ ที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้วก็ขอเชิญนะพรุ่งนี้เลี้ยงพระเช้าค่ะ พรุ่งนี้วันที่9นะคะ9เดือนวันที่9พฤษภาคมนะคะ เลี้ยงพระเช้านะคะพรุ่งนี้นะคะ อันแขกเหลือก็มากันพอสมควรนะอันนี้เป็นช่วง สวดมนต์เย็นก็จะประมาณนี้นะคะ โยมเพนก็จะพยายามเก็บภาพ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ออกมาบันทึกภาพนะอัปเดตข่าวสารงานบุญในหมู่บ้านนะคะที่เห็นก็เป็นผู้นำชุมชนนะคะมีพี่ปีชานะคะแล้วก็ผู้ใหญ่เชิญนะคะ แล้วก็อีกหลายท่านนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เอ่ยยศตำแหน่งไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเจ๊เองก็ไม่แม่นนะเรื่องยศตำแหน่งของแต่ละท่านนะเรียก ตามชื่อหมอสันนะเรียกตามชื่อที่รู้จักเลยจะสะดวกในการทำคลิปนะคะ นักเต็นนะคะแล้วก็นักเต็นแล้วก็ป้าดมนะก็มาด้วยนะคะ ญาติโยมมานั่งฟังพระนะคะสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นนะคะพรุ่งนี้มีการเลี้ยงพระเช้าค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของการสวดมนต์เย็นนะคะที่หน้าศาลเจ้าพ่อแก้วค่ะพรุ่งนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะมีการ เลี้ยงพระเช้าค่ะ นำภาพมาทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนานะคะสำหรับใครที่มาไม่ได้ช่วงสวดมนต์เย็นนะคะคลิปที่2ก็เป็นคลิปของการออกโรงทานนะคะสาธุค่ะ